เรื่องเล่าขานตำนานหนังไทยในครั้งนี้ พบกับเรื่องราวของโรงหนังในเมืองไทย และโรงภาพยนตร์บุศยพรรณ ก็จะรับฟังเนื้อหาอย่าลืม กด Subscribe ติดตามกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปต่างๆของทางช่อง อ้อต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงที่ไม่กดข้ามโฆษณาของช่อง ถ้าเราเอ่ยถึงสถานบันเทิงที่รวมตัวของวัยรุ่นในอดีตโรงหนังก็ถือว่าเป็นจุดพบปะสังสรรค์ของทุกคนทุกเพศทุกวัย ถ้าเราย้อนกลับไปตั้งแต่ปีพ.ศ. 2440 ที่มีการฉายภาพยนตร์ครั้งแรกในประเทศไทย ก็ถือว่า โรงละครหม่อมเจ้าอลังการ คือปรากฏหลักฐานที่ว่ามีคณะหนังเล่ต่างๆเข้ามาเวียนวนมาฉายหนังอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งปีพ.ศ. 2448 มีคณะฉายหนังจากประเทศญี่ปุ่นมาจัดตั้งโรงภาพยนตร์แห่งแรกในประเทศไทยณบริเวณเวิ้งหลังวัดชนะสงคราม หรือที่เขาเรียกกันว่าวัดตึกถนนเจริญกรุง และถูกเรียกขานกันว่าโรงหนังญี่ปุ่น ซึ่งในยุคนั้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จได้รับความนิยมอย่างมาก แต่หลังจากนั้นก็มีการเข้ามาทำธุรกิจโรงหนังจัดตั้งโดยชาวต่างชาติทำให้นักธุรกิจไทยก็เริ่มหันมาสนใจ และทำธุรกิจภาพยนตร์กันมากขึ้นจะมีการสร้างโรงหนังต่างๆมากมายอาทิเช่นโรงหนังวังเจ้าปรีชาที่สร้างขึ้นในสมัยปีพ.ศ. 2450 โรงภาพยนตร์รัตนปรีลกา ที่สร้างขึ้นในสมัยพ.ศ. 2452 โรงภาพยนตร์พัฒนาการที่สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2453 โรงภาพยนตร์เหล่านี้ก็ถือว่าเป็นมหรสพที่คนไทยทุกชนชั้นให้ความสนใจและหนังที่เข้ามาฉายส่วนใหญ่ก็เป็นหนังที่มาจากต่างประเทศเป็นหนังเงียบหรือที่จะเรียกว่าหนังที่ไม่มีเสียง โรงภาพยนตร์ต่างๆเหล่านี้ก็ต้องใช้วิธีการแทรกภาพข้อความบรรยายหรือบทเจรจาจากตัวแสดงซึ่งผู้ชมจะต้องอ่านเอาเองและผู้ชมส่วนใหญ่นั้นก็ยังไม่ค่อยเข้าใจกับภาษาต่างประเทศจึงทำให้เกิดนักพากย์ชื่อดังในยุคนั้นคือทิดเขียวหรือนายศิลป์ศรีบุญเรือง นอกจากนี้โรงหนังต่างๆก็ยังจัดให้มีมหรสพอย่างอื่นก่อนที่จะมีการฉายหนังมีการแสดงแตรวงการแสดงมายากลกายกรรมขับร้องหรือหุ่นกระบอกซึ่งวัตถุประสงค์เหล่านี้ก็เพื่อจูงใจให้คนเข้ามาชมหนังในโรงภาพยนตร์นั่นเอง จนกระทั่งพ.ศ. 2471 พ่อค้าชาวสิงคโปร์ก็ได้นำภาพยนตร์พูดได้มาฉายที่โรงหนังพัฒนาการซึ่งสร้างความตื่นเต้นให้กับคนไทยในยุคนั้นเป็นอย่างมากหลังจากนั้นคนไทยจึงได้ชมภาพยนตร์พูดได้หรือภาพยนตร์ที่มีเสียงกันอย่างแพร่หลาย ภาพยนตร์หรือหนัง นับว่าเป็นมหรสพสาธารณะที่มีราคาค่าเข้าชมไม่แพงมากนักซึ่งถ้าเอาเปรียบเทียบกับมหรสพชนิดอื่นๆกลุ่มคนทุกชนชั้นและทุกเพศทุกวัยก็สามารถเข้าถึงได้โดยมีตั๋วเข้าชมตามราคาที่แตกต่างกัน ธุรกิจภาพยนตร์ไทยพัฒนาเรื่อยมาจนถึงกระทั่งปีพ.ศ. 2482 จึงเกิดเหตุสงครามโลกครั้งที่2ประเทศไทยจึงเริ่มเข้าสู่สภาวะสงคราม และประสบปัญหากับข้าวยากหมากแพง กิจการโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศต่างก็ได้รับผลกระทบทำให้โรงหนังบางโรงจะต้องนำหนังเก่ามาหมุนเวียนออกฉาย บางโรงในกรุงเทพก็ได้รับผลกระทบจากสงครามได้รับความเสียหายจากไฟไหม้ไฟฟ้าดับอยู่เสมอ ทำให้หลายโรงก็ต้องหยุดกิจการและภายหลังเมื่อสงครามสงบลงก็เกิดสภาวะฟิล์มภาพยนตร์แพงขึ้นและทำให้โรงหนังต่างๆมีการปรับเปลี่ยนมาเป็นโรงละครจนกระทั่ง ภาพยนตร์กลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งโดยเฉพาะในช่วงปีพ.ศ. 2500 จนถึง 2516 ธุรกิจภาพยนตร์เจริญรุ่งเรือง มีโรงภาพยนตร์จำนวนมากเกิดขึ้นทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดทำให้มีการแข่งขันอย่างสูงโรงภาพยนตร์และเจ้าของหนังบางเจ้าก็ต้องลงประกาศทางวิทยุโฆษณาทางหน้าหนังสือพิมพ์และบางครั้งก็ต้องโฆษณาทางโทรทัศน์เพื่อประชันกับโรงอื่นๆและหนังเรื่องอื่นๆซึ่งแต่ละโรงและหนังแต่ละเรื่องจะมีกลยุทธ์การตลาดที่แตกต่างกันออกไปอย่างเช่นมีการประกาศแจกของสัมมนาคุณ มีการฉายหนังรอบพิเศษ มีการประชันกันของวงดนตรี มีดารานักร้องมาโชว์ตัว มีตลกให้รับชมกันก่อนที่จะฉายภาพยนตร์ นอกจากนี้ก็ยังมีการตีพิมพ์เรื่องย่อของภาพยนตร์สูจิบัตรซึ่งเป็นหนังสือเล่มเล็กๆมาจำหน่ายในราคาถูกๆพิมพ์ใบปลิวสำหรับแจกจ่ายตามสถานที่ต่างๆรวมทั้งการติดโปสเตอร์แผ่นป้ายหรือโฆษณาขนาดใหญ่บริเวณหน้าโรงภาพยนตร์ริมถนนหรือการจัดการรถแห่ไปตามสถานที่ต่างๆ กิจการของโรงภาพยนตร์ได้รับความนิยมเรื่อยมาจนถึงปีพ.ศ.
2524 บริษัทฮอลลีวูดที่เคยนำเข้าภาพยนตร์มาฉายในเมืองไทย ก็ไม่นำภาพยนตร์เข้ามาฉายในเมืองไทยอีก เนื่องจากรัฐบาลไทยได้ตั้งกำแพงภาษีฟิล์มภาพยนตร์ที่มาจากต่างประเทศทำให้เพดานภาษีสูงมากกว่าที่เคยเป็นถึง2เท่า และหลังจากนั้น เกิดมีการแพร่หลายของวิดีโอเทปเกิดขึ้นมา และทำให้มีการละเมิดลิขสิทธิ์แอบซูมหนังจากโรงภาพยนตร์เข้ามาลงวิดีโอเพื่อให้คนได้ชมกัน จนทำให้คนไทยบางคนไม่เข้าไปชมภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์อีกเลยในยุคนั้น พร้อมกับกิจการโทรทัศน์ได้พัฒนาขึ้นมาหลายสถานี สามารถขยายการแพร่ภาพครอบคลุมทั่วประเทศ จึงส่งผลให้กระแสความนิยมในการดูภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์เริ่มเปลี่ยนไป โรงหนัง stand alone หรือโรงหนังใหญ่ๆ ก็ต้องผ่าโรงเพื่อทำเป็นโรงภาพยนตร์แบบ mini theater ซึ่งหลายๆโรงได้มีการผ่าโรงและหลายๆโรงก็มีการยุบทิ้งไป ต่อมาในปีพ.ศ. 2538 ก็เริ่มเกิดธุรกิจศูนย์การค้าแบบมัลติเพล็กซ์ซึ่งเป็นศูนย์การค้าที่มีโรงภาพยนตร์รวมอยู่ด้วย ภายในมีการตกแต่งหรูหราพร้อมอุปกรณ์ที่ทันสมัยทำให้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ส่งผลให้โรงภาพยนตร์รายย่อยหลายโรงในสมัยนั้นประสบปัญหากันจนต้องหยุดกิจการไปในที่สุด สำหรับโรงภาพยนตร์ในอดีตเราจะขอเริ่มจาก โรงหนังตงก๊กหรือโรงภาพยนตร์บุศยพรรณ โรงภาพยนตร์บุศยพรรณหรือ โรงหนังท่าเรือตงก๊ก โรงภาพยนตร์บุศยพรรณตั้งอยู่บริเวณเชิงสะพาน นวรัตสถานซอยสามเสน เป็นโรงภาพยนตร์ของบริษัทภาพยนตร์ตงหัวจำกัด ซึ่งมีโรงภาพยนตร์ในเครืออีกหลายโรงอาทิเช่นโรงภาพยนตร์ตงก๊กตรอกเจ้าสัวเนียม โรงภาพยนตร์ตงก๊กบางลักและ โรงภาพยนตร์ตงก๊กบางลำพูหรือที่เรียกกันภายหลังว่าโรงภาพยนตร์บุศยพรรณ ไม่ปรากฏว่ามีที่สร้างอย่างแน่ชัดแต่จากคำบอกเล่าของคุณโดมสุขวงศ์ กล่าวว่าอาคารมีความเก่าแก่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เดิมเป็นโรงสเก็ตที่หนุ่มสาวสมัยนั้นนิยมไปเล่นกันแม้ในยุคนั้นจะใส่โจงกระเบนก็ตาม สำหรับภาพยนตร์ที่นำมาเสนอฉายมีทั้งภาพยนตร์ไทยและภาพยนตร์ต่างประเทศซึ่งภาพยนตร์ที่ฉายในระยะแรกนั้นเป็นแบบภาพยนตร์ไร้เสียง ลักษณะเด่นของโรงภาพยนตร์บุษยพรรณนั่นก็คือมีการฉายภาพยนตร์ทั้งกลางวันและกลางคืนโดยในช่วงกลางวันจะมีราคาค่าตั๋วเริ่มต้นที่1สตางค์เท่านั้น ส่วนราคากลางคืนก็จะเป็นราคา5สตางค์10สตางค์15สตางค์แตกต่างกันไปตามที่นั่ง ลักษณะของอาคารโรงภาพยนตร์บุษยพรรณ ก็เป็นอาคารหลังคาโค้งมี2ชั้นเป็นอาคารที่มีรูปร่างแปลกตาและโดดเด่นในสมัยนั้นภายในอาคารบริเวณชั้นล่างก็เป็นที่ตั้งเก้าอี้ไม้เรียงเป็นแถวยาวนั่งได้แถวละประมาณ 7-8 คนตั้งเรียงกันตั้งแต่หน้าเวทีส่วนชั้นบนทำเป็นเฉลียงอยู่บนหลังคาของห้องฉายยืดออกไปทางซ้ายมือและขวามือสามารถเติมที่นั่งได้ทั้งสองด้าน ที่นั่งด้านหลังยกสูงให้เป็นอัศจรรย์ ด้านนอกโรงหนังนั้นจะมีห้องขายตั๋วและจุดสำหรับชมภาพตัวอย่างของหนังเรื่องนั้นๆเรียกกันว่าหนังแผ่น โรงภาพยนตร์บุษยพรรณแห่งนี้เคยเปิดฉายภาพยนตร์ตอนกลางวัน โดยต้องใช้ผ้าดำมาบุกโลงบุกหน้าต่างให้มืดพอที่จะฉายได้ และบริเวณฝั่งตรงข้ามโรงภาพยนตร์บุษยพรรณติดกับคลองบางลำพูในอดีตก็เป็นที่ตั้งของตลาดนานาซึ่งเป็นตลาดขายสินค้านานาชนิดไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือพืชผลทางการเกษตรนอกจากนี้ยังมีตลาดโต้รุ่ง อยู่ใกล้กับโรงภาพยนตร์บุษยพรรณ ทำให้บริเวณนี้ คลาคล่ำไปด้วยผู้คนตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน ในบริเวณรอบๆโรงภาพยนตร์ก็จะมีวิกลิเกคณะหอมหวนซึ่งตั้งอยู่ในฝั่งตลาดนานาและตลาดทุเรียนเป็นวิกลิเกที่ได้รับความนิยมมีชื่อเสียงมากในสมัยนั้น ร้านอาหารต่างๆบริเวณนี้ จึงขายสินค้าได้ทั้งกลางวันและกลางคืนมีทั้งหาบเร่แผงลอย กลุ่มลูกค้ามักจะเป็นคอลิเกคอหนัง หรือพวกวัยรุ่นที่จับกลุ่มกันท่องเที่ยวในยามค่ำคืน ก่อนที่ตลาดแห่งนี้จะซบเซาลงในปีพ.ศ. 2529 และในเวลาต่อมา เจ้าของตลาดนานาก็ได้ปรับปรุงพื้นที่ตลาดให้เป็นโรงแรมนูโว โรงภาพยนตร์บุษยพรรณก็เติบโต และรุ่งเรืองอยู่ในยุคธุรกิจภาพยนตร์ได้รับความนิยม และปิดกิจการลงเนื่องจากมีเหตุการณ์ไฟไหม้เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน ในปีพ.ศ. 2524 จึงทิ้งไว้แต่เพียงภาพความทรงจำที่เล่าขานตำนานโรงภาพยนตร์ในย่านบางลำพู โดยอาคารนี้ได้ถูกรื้อถอนไปหลังจากเหตุการณ์ไฟไหม้ และในปัจจุบันก็มีการสร้างอาคารขึ้นมาใหม่เพื่อเปิดให้บริการเป็นโรงสนุกเกอร์ และคาราโอเกะที่มีชื่อว่า New World Port และนี่คือโรงภาพยนตร์ในอดีตกับโรงภาพยนตร์บุษยพรรณ ก็จะจบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ติดตามกดกระดิ่งเพื่อได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่างๆของทางช่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าขานตำนานหนังไทยเรื่องย่อหนังไทยสปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีตและคลิปอื่นๆที่ตามมาให้ท่านชมอย่างต่อเนื่องสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ